อย่าทิ้งคนเคยสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้ยามได้ดีนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วกับเด็กวานซืนนะครับ เด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับผม EP นี้กับผมจะพามาชมนะครับเหรียญของพระอาจารย์วันนะครับ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับผมขออนุญาตนะครับ ครับผม เหรียญพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับรุ่น3นะครับตามที่มาตรฐานเนียบรุ่นนะครับ ปี 2516 นะครับเนื้อทองแดงนะครับผมสวยช้ำนะครับเหรียญนี้หายากนะครับผม ออกที่วัดศรีเมืองนะครับอธิษฐานจิตพิธีพุทธาภิเษกพิธีใหญ่นะครับณวัดศรีเมืองจังหวัดหนองคายนะครับผมมีเกจิอาจารย์ดังระดับประเทศนะครับสมัยนั้นเรียกว่างานนี้รวมศิษย์เกจิอาจารย์ดังสายกรรมฐานครับของหลวงปู่มั่นนะครับผม และก็นะครับเกจิอาจารย์เหล่านั้นก็ยังเป็นอมตะมาถึงทุกวันนี้นะครับผม เช่นหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับหลวงปู่อ่อนยานสิรินะครับพระอาจารย์จวนนะครับพระอาจารย์สิงห์ทองพระอาจารย์วันและก็อีกหลายท่านนะครับผม เจตนาการสร้างดีเยี่ยมนะครับผมพุทธคุณเด่นดีทุกทางนะครับครบสูตรประสบการณ์ดีเยี่ยมนะครับ ผู้ใดมีไว้บูชาครอบครองถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ รูปแบบการจะสร้างสวยงามนะครับเข้มขลังมากนะครับ ดูด้วยกันนะครับผม อันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผม นี่นะครับสวยงามน้ำแดงในลงดำโอ้สวย โอ้ ที่จริงมี2เหรียญนะครับพี่ ได้ฟังแต่ประวัติเรื่องราวท่านมาเยอะแยะเลยนะครับ อาจารย์วันนะครับผม นะครับบรรพบุรุษของท่านนะครับเป็นชาวอุบลนะครับผมที่อำเภอม่วง30นะครับแล้วก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปที่ จังหวัดสกลนครนะครับ หลายท่านก็คงรู้จักประวัติท่านนะครับเพราะว่าเป็นเกจิชื่อมีชื่อเสียงมากนะครับ สมัยก่อนตอนนั้นพวกผมยังไม่เกิดนะครับ ภูผาเหล็กแต่ว่าประวัติศาสตร์เราสามารถสืบได้นะครับสามารถพัฒนาและก็ศึกษาได้นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ท่านสวยงามมากนะครับ ท่านหันข้างนะครับ เป็นศิษย์น้องของหลวงปู่ฟั่นนะครับ เดี๋ยวนี้หลวงปู่ฟั่นก็ได้ปลุกเสกด้วยนะครับ เข้มขลังมากนะครับ สวยงามมาก อาจารย์วันนะครับ พอมีชีวิตของเหรียญแกะบล็อกสดสวยๆนะครับ นายช่างยิ้มนะครับถ้าจะมาผิดนะครับเป็นคนแกะนะครับ พิมพ์นะครับการแกะบล็อกสด เป็นอะไรที่นะครับถ้าได้ส่องแล้วมีความสุขมากนะครับ ในเหรียญแกะบล็อกสดขยายชุดนะครับพี่นะครับ นี่นะครับตัวหนังสือครับ ตอนวงเดือนนะครับใต้สวยงามนะครับ เข้มขังมีพลังมาก อันนี้ครับหมดนะครับ อันหลังเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องอัฐบริขารด้วยนะครับมีบัวนะครับ นี่นะครับ ต้องห่วงนะครับแบบนี้นะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับน่าสวยงามมากนะครับ นี่นะครับข้างนะครับ ผมรอบไปด้วยยันนะครับ แบบนี้นะครับนะครับโอลายบัวดูเส้นเส้นเส้นกระแสนะครับ แกะบัวได้สวยงามมากนะครับ เขียนว่า พุทธาภิเษกนะครับ ที่วัดศรีเมืองนะครับหนองคายนะครับ16 มีนา 16นะครับ เราไปด้วยยันนะครับ สวยนะ ตัวยันนะครับรอยต่อกันสวยงามมากเรียนแค่ดูง่ายมากนะครับ จับ ดูขอบข้างหน่อยนะครับปี16เป็นยังไงนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ปลายเกลี้ยงๆหน่อยนะครับปลายเป็นเม็ดทรายนะครับ ฉีก ฝั่งนี้นะครับพี่ นะครับ ครับผม สวยๆนะครับ อาจารย์วันอุตตโมนะครับผมท่านมรณภาพเมื่อปี 2523 นะครับ การที่นะครับ พระเกจิอาจารย์สายกรรมฐานครับมรณภาพไปหลายท่านนะครับ จากเครื่องบินตกนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับผม ก่อนนะครับอาจารย์วัน ท่านได้สร้างนะครับ หลายอย่างให้กับนะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับผม พัฒนาวัดพัฒนาโรงเรียนทุกสิ่งทุกอย่างครับ พัฒนาโรงพยาบาลนะครับผมช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม งานความดียังเหลือไว้นะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ นะครับบูชากลับไปกันด้วยนะครับกับของวัตถุมงคลของท่านนะครับ โอเคนะครับพี่ๆครับสำหรับ EP นี้นะครับผมพบกันใหม่ EP หน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับว่าเด็กวานซืนจะพาไปชมเจดีย์ท่านไหนนะครับ สำหรับ EP นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับพี่ๆครับ